ต่อนี้ก็อาจจะแปลก อาจารย์ท่าน
นี่ก็เดินทาง
โดยสวัสดิภาพ
สู่
ศูนย์ประชาสัมพันธ์
สถานีรถไฟปรานบุรี
ท่านมาก
อยู่เบื้องหลัง
จะเป็น เพลงโบราณโบราณนะ
นักเรียนเขาก็มา ซ่อม
ห้าร้อย
บริเวณแอเรียของ
ลงไป จนถึงไปถึงสองสี่
คนที่ มาหาอะไรทาน
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองอย่างนี้แต่เรา
ช่วงนี้ต้องรีบถ่ายเพราะว่าไม่มีเพลงลิขสิทธิ์เพลง
เอาเพลง ที่อยู่ในความ
เดี๋ยวเขาเปิดเพลงเราก็ถ่ายไม่ได้แล้ว
นิยม ในปัจจุบัน แล้วก็
เพราะเพลงโอ้บ้านหลังนี้สวย
ท่านอาจจะ
บ้านหลังนี้สวยจริงๆ
ได้ยินเพลงเหล่านี้อยู่บ่อยๆ
เพลงเรารู้จักนะฝั่งนู้น
ส่วนเพลงชุดนี้ก็ได้รับ
ผักกระเฉดนี่ไงผึ้งที่เล่าให้ฟัง
ชื่อเรื่องมานะฮะตั้งนานแล้วนะครับหลายปีแล้วนะ
วันนี้ขายดีหมดแล้ว
เพลงแรก
ผึ้ง
ท่านจะได้รับฟังนั้นก็ ไม่ไม่บอกชื่อนะฮะ เพราะว่า
นี่ก็
ท่านต้องรู้จักเนี่ยเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะครับก็ เพลงเป็นเป็นเพลงบอกบอกเสียงร้องก่อนนะสีสุคนนะ แล้วก็เพลงที่สองอะไรจะเกิดให้มันเกิด แล้วก็อีกเพลงนะเพลงที่สามกับเรื่อง เพลงที่สองที่สามนั่นเป็นเสียงร้องของทัตยานรพีนะครับ ลองฟังดูนะครับเพลงแรก ไม่บอกชื่อเพลงนะฮะแต่คิดว่า ฟังแล้วท่านคงจะรู้จัก
เพลงกำลังจะมาแล้ว ถ้าเพลงขึ้นเมื่อไหร่ก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์ กินเที่ยวนอนออนไลน์ วันนี้เดินถนนคนเดิน เช่นเคยนะครับคลิปลุงใหญ่เป็นคลิปสั้นๆ อ้าวกาแฟจักกะดุยไปไหนแล้วจักกะบุ๋ม วันนี้จักกะบุ๋มวันนี้หยุดนะครับ หวังว่าคงรู้จักคนนี้ มีเจ้านี้มาใหม่ มาใหม่ฟู่ฟ้ามาก ฟู่ฟ้าป๊อปปูล่าชาละวัน น่าซื้อจริงๆ What's about me?
มีสาเหตุขัดข้องนะครับเดี๋ยวต้อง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 รอฟังใหม่นะครับว่าเปิดแล้วไม่มีเสียงออก
ดีจังเลยที่เพลงเปิดแล้วไม่มีเสียงออกไม่งั้นมีลิขสิทธิ์เพลงเข้ามาใน YouTube ของลุงใหญ่ วันนี้ลุงใหญ่ก็ยืดอายุฟาร์มไปอีกนิดนึง เพราะว่าเพลงเปิดแล้วไม่มีเสียงออก อืม ดีจังเลย สวัสดีครับ ดีที่เพลงเปิดแล้วไม่มีเสียงออก ถ้ามีเสียงออก เราถ่าย YouTube ไม่ได้ เพราะมีลิขสิทธิ์เพลง มาแล้ว ครับ พอได้ครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ในไม่แน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์จากลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์เพลงมาแล้วอยู่ไม่ได้